ครูป๊อกจะให้น้องนีนะครับมาหยุดตรงที่ลาดชันของสะพานข้างหน้านะตอนนี้เราเข้าเกียร์ D ได้อยู่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปหยุดตรงที่ลาดชันนะครับโอเคเปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้ก่อนกดตัวนี้เลย ปุ๊บโอเคแล้วก็ค่อยๆหมุนพวงมาลัยมาทางด้านซ้าย แล้วปล่อยเบรกให้หมดครับถ้าปล่อยเบรกหมดรถขึ้นเองได้ไม่ต้องเร่งนะอ่ะปล่อยเบรกหมดรถขึ้นเองได้ไหม
ไม่ได้
อ่ะกดคันเร่งเบาๆนิดเดียวนิดเดียวครับเบาๆโอเคแล้วก็ค่อยๆคืนพวงมาลัยกลับมาทางด้านขวามือ เอาคืนพวงมาลัยกลับครับแล้วก็ค่อยๆเบรกนิ่มๆอ่ะกดเบรกเบาๆนะเบาๆใช้ปลายเท้าลงโอเคดีมาก สมมติเหตุการณ์นะครับว่า ติดนาน เราเข้าเกียร์ D ไว้ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วเหยียบเบรกนะมีผลอะไรบ้างหนึ่งเมื่อยเมื่อยไหม
เมื่อยค่ะ
สอง ระบบเบรกทำงานหนัก
ค่ะ
เพราะเราต้องเหยียบเบรกไว้นะครับสามตอนนี้เราเข้าเกียร์ D ใช่ไหม
ค่ะ
เกียร์ D คือความหมายเราต้องการจะไป
ค่ะ
แต่เราเหยียบเบรกไว้รถไปไหม
ไม่ไปค่ะ
นะครับเพราะใจนึงอยากให้รถไปอีกใจนึงเหยียบเบรกไม่ให้ไปเครื่องยนต์จะทำงานหนัก นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่อยากให้เมื่อยไม่อยากให้เครื่องยนต์ทำงานหนักไม่อยากให้เบรกทำงานหนักควรเข้าเกียร์ N เพราะเราหยุดแค่ชั่วขณะนะโอเค ดึงเบรกมือก่อน แล้วก็เข้าเกียร์ N โอเค N ยัง
เห็นแล้ว
N แล้วดึงเบรกมือแล้วนะอ่าปล่อยเบรกครับปล่อยเท้าขวาจากแป้นเบรกโอเควางเท้าขวากับพื้นเลย นี่คือหยุดเพียง ชั่วขณะ ดึงเบรกมือก่อนแล้วเข้าเกียร์ N
ค่ะ
แต่ถ้าน้องนีจำเป็นต้องจอดรถไว้ตรงที่ลาดชันของสะพานเนื่องจากว่า ตรงอื่นคือทางราบเรียบตรงอื่นไม่สามารถที่จะจอดได้ จำเป็นต้องจอดที่ลาดชันเช่นไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นแหล่งภูเขาใช่ไหม ไปที่ลาดชันไหม
เป็น
ที่ลาดชันเพราะฉะนั้น เราจะ เข้าเกียร์ N ไม่ได้ เราต้องเข้าเกียร์อะไร
พี
P เพื่อที่จะ ดับเครื่องยนต์แล้วล็อกรถได้แต่ถ้าเราจะไปต้องเข้าเกียร์ P เราดึงเบรกมือก่อนถูกต้องแล้ว
ค่ะ
แล้วเหยียบเบรกครับ เลื่อนเลื่อนไปเกียร์ P เลย เลื่อนไปเกียร์ P เลย P ปุ๊บ อ่าโอเคนะครับอ่าสัญลักษณ์ของเบรกมือติดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็เกียร์ P ยัง
พีแล้ว
อ่าปล่อยเท้าขวาออกมาจากแป้นเบรก อ่าวางเท้าขวากับพื้น อ่าสมมติว่าเราดับเครื่องยนต์แล้ว นะครับ ปิดประตูล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปทำธุระเรียบร้อยแล้วนะครับ กลับมาในรถสตาร์ทรถเรียบร้อย
ค่ะ
และเกียร์ค้างอยู่ที่เกียร์อะไรอยู่
พีค่ะ
อ่าโอเคอ่าแล้วก็เหยียบเบรกครับเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ D drive เปลี่ยนเกียร์ D ครับ ปุ๊บอ่าพอเปลี่ยนเกียร์ D ปุ๊บ สัญลักษณ์สี ส้มๆที่ตำแหน่ง P จะดับไปเลยนั่นแสดงว่า เบรกมือตอนเนี้ยนะครับเขา
กดแล้ว
ปลดล็อกให้เรียบร้อยแล้วโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะขับลงนะโอเคมองขวาหน่อยมีใครไหม ไม่มีใครแซงนะข้างหน้ามีใครไหม
ไม่มี ไม่มีค่ะ
โอเคเท้าขวายกไปจากแป้นเบรกอ่ะลองยกดูครับ ยกเลยปุ๊บอ่าพอยกปุ๊บรถรถไม่ขึ้น
ไม่ไปค่ะ
เราต้องกดคันเร่งนิดนึงเบาๆกดเบาเอาค่อยๆนะค่อยๆลงนะครับโอเคค่อยๆลงนะครับช้าๆค่อยๆหยอดเท้าขวากลับมาวางที่เบรกค่อยๆหยอด โอเค แล้วปิดไฟฉุกเฉินตรงนี้ ปิดเลยครับ แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้ายแทน ตีขึ้น โอเค มองทาง
ไฟเลี้ยวซ้าย
อ่าไฟเลี้ยวซ้ายจ้ะ เปิด เปิดครับ เปิดไฟเลี้ยว มองขวามีใครไหม
ไม่มีค่ะ
อ่ามองทางซ้ายมีใครไหม
ไม่มีค่ะ
โอเค อ่าปล่อยรถไหลช้าๆ ค่อยๆหยอดนะ เพราะตรงนี้ที่ลาดชันสูงมากเลย ค่อยๆหยอด ค่อยๆหยอด อ่ามองขวาซ้ำอีกที มองซ้ายอ่ะมีน้องหมาอยู่ตรงกลางถนนระวังด้วย โอเค หมุนซ้ายครับ หมุนซ้าย เปิดรถไหลครับ เปิดรถไหล อ่า โอเคนะ อ่า พอหน้ารถตรงแล้วขึ้นกลับ ดีครับ อ่า มีน้องหมาตัวดำอยู่ด้วยต้องระวังนะ โอเคครับ อ่า ไปได้ครับ เร่งเบาๆนะ แต่ดูน้องหมาด้วยนะครับ โอเค ตอนนี้เราฝึกอยู่ที่พุทธมณฑลสมุทรสาครนะครับ อยู่ที่อำเภอบ้านแพ้วนะครับ จังหวัดสมุทรสาครนะครับ ยังไงเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้วลองไปฝึกใช้ดูนะครับ สวัสดีครับ